สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะป๊อตจะมารีวิว Mitsubishi attrage จะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
Mitsubishi attrage รุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่น GLX Gear CVT นะคะ ราคาอยู่ที่ 529,000 บาทค่ะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ และล้อกระทะขอบ 14 รัศมีวงเลี้ยวแคบสุดถึง 4.8 เมตรเลยนะคะ ไปไหนมาไหนจอดได้สบายเลยค่ะ เรามาชมด้านหลังกันนะคะ ไฟท้ายและไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED เรามาชมภายในกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ มีระบบป้องกันการไถลลื่น หรือป้องกันการหลุดโค้งให้ด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของลูกค้า ไปต่อเลยจ้า ตัวนี้นะคะจะเป็นปุ่มควบคุมเครื่องเสียงตรงพวงมาลัยนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ กับหน้าจอนะคะ แล้วก็สามารถกดปุ่มตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็คือจะมีปุ่มวางสายรับสายและคำสั่งเสียงให้ลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ CVT นะคะ ไปดูด้านหลังกันเลยค่ะ ด้านหลังนะคะค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคะ นั่งสบายมากเลยค่ะ ไป 4-5 คนได้สบายเลย เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันเลยนะคะ ปึ๊บ ไป โอ้ เก็บของได้เยอะจริงๆด้วย เครื่องยนต์นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะคะ 3 สูบนะคะตัวนี้จะประหยัดน้ำมันได้ถึง 23.3 กิโลลิตรเลยนะคะ ประหยัดน้ำมันมาก เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ Mitsubishi attrage ของเรานะคะ นี้พอดขอตัวลาไปก่อนนะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย